สวัสดีครับ เจ๊แก้ครับ มาพี่น้องมาขุดหนูครับ หาขวดที่นั่นแหละครับ หนูซิ่ง จะอยู่บ่อยู่ดอก พอห้อยขวดได้ไหมครับ หาเงินได้บ่ถือเทีย จอกลองเบิ่ง พี่น้อง ขวดเบิ่งครับ ขวดใหญ่ หมาขวดเลยครับ ขวดใหญ่มันครับ มาลัดซอยกันพี่น้อง จะอยู่บ่อยู่หรอกครับ บ่อยู่ฮูนี่ก็สิไปเบิ่งฮูใหม่ครับ เนี่ยเพิ่นสิแล่นออกกล้องนี่พี่น้อง หนูท้องแหล่พี่น้องเอ้ยครับ หาบ่ถือจะไร ต้องขุดซื่อๆดอก ไปตื้นๆครับ ไปถึงก็ไปเลิก จักสินำฮูใดกันแน่ เดี๋ยวก่อนนะครับ หลายฮูเป็นจังได อยู่ฮูใดกันแน่ คนง่ายครับ บ่เลิก แดงลอย ไปทางนี้ก็มีครับ ฮูนี่ก็พี่น้อง โอ้ แป๋วขึ้นตัวจีบครับ ลุ้นนำกัน เพราะตัวใหญ่แหละครับ หนูท้องแหล่ เดี๋ยวว่าหนูหางดอกพี่น้อง แตกมาจากฝั่งซี่เหมือนครับ นี่ ไปตัวที่ผมเพิ่นอยู่เลย โอ้ ฮังพี่น้อง ฮังครับ เจอฮัง เจอฮัง ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกันครับ ต้องอยู่ฮูนี่แท้ละ เพราะว่าฮูนี่มีฮัง ลุ้นกันพี่น้อง ฮูนี่มีฮังครับ หางการมันวะ หางยังได้บ่ถือเกีย เสียมมากดเลยครับ เสียมกดก็เสียแล้วบ่ แล่นออกซะบ่ ลุ้นกันครับ ฮูนี่ว่าผมว่า ตอนมีฮังครับ โอ้ อยู่จ่อยพี่น้อง <laughs> นำเบิ่งฮูใหม่ก่อนพี่น้องครับ ไปเด้อ ลุ้นเบิ่งฮูนี้นำกันพี่น้อง แล่นออกทางไหน คะแนนดินทรายครับ เตรียมขุดเลย สมัยก่อนเนี่ยบักตกตาเลยเนาะ น้ำขวางตั้งหากแข็งหลาย พวกมันสิไปหาฮูนั่นสิโคตรนั่นสิเสียเนี่ย ฮูนี่คืออัดพี่น้อง อัดแล้วครับ ฮูนี่สิพี่น้องเอ้ย แต่เนี่ยเพิ่นสิแล่นออกครับ แล่นออกทางไหน ตัวอยู่ฮูนี่แหละครับ พอเพิ่นอัด เพิ่นสิออกนี่มาแล้วครับ ออกบ่ฮู้จักตัวไปละ เดี๋ยวนี่พี่น้องเอ้ย พ้นไปครับ ตัวน้อยเข้าตัวน้อยแล้วพี่น้อง ว่าแต่ได้ครับ อย่างเดียว ไว้กินได้เป็นพอ อุ้ย อันนี้ก็มีฮังเทียม ฮังคือกันครับ ยอดลูกเด็กเล็กแดงเนาะ <laughs> อุ้ย ยอดลูกพี่น้อง ยอดลูกครับ ปวดใจมันเหรอครับ สองตัว สองตัวพี่น้อง นี่ครับ มีตัวอ้วนครับ ลูก ใส่ตรงแผลกันครับอันเนี้ย รุ่นตัวแม่กันครับ มันจะออกใส่ รับกันพี่น้อง อุ้ย คือไม่ขึ้นนี้ มันคือมันหนีเจ้ ฮะ อุ้ย สองฮูเลยพี่น้องเอ้ยครับ น้ำฮูไหนก่อนวะ ฮูนี่สงสัยจะไปหนี เอา หัดไปก่อนครับ หัดฮูนี่ไปก่อน น้ำมาทางนี้ก่อนพี่น้อง น้ำมาทางนั้นแปนนี่ครับ มันต้องไปฮูพีละ ผมว่า ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกันครับ ต้องมาฮูนี่แหละพี่น้อง เพราะฮูนี่เป็นฮูดักครับ เดี๋ยวแตกก็ใส่บู มันนี่ก็บ่มีทางไป ไปแก้ไหน มันไปฮูพีดีพี่น้องเอ้ย ย่านแม่นครับ ฮูนี่สุดแล้ว นี่ฮูนี่พี่น้อง นำไปเรื่อยพี่น้อง มันจะได้ลูกที่แม่เห็นบ่ ห้างดอกครับ ว่าเป็นดอกแต่แม่ ลูกก็ดอกคือกันครับ มาสิพี่น้อง อันครับ โอ๊ย ตาย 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 ขอบคุณ เป็นอันพี่น้อง เป็นอันครับ นี่พวกนั้นครับ มันออกไปแล้ว ออกไปแล้ววะ โอ้ย ออกอีกแล้วครับ โอ้โห น่ะ มาเก็บได้ละ เสียคู่หนึ่งอะ โอ้ย สารพัดฮู ฮู เตรียมอยู่ พวกนี้ เนี่ย สองฮู สามฮูแล้วพี่น้อง สุดแล้ว รุ่นสุดท้ายครับ มันเพิ่นลักออกทางไหนแล้วนี่ครับ ฮูวนบ่ปานกันกับฮูเสียน แม่ โอ้ย ไปทั่วที่ เหยียบเหรียญนะครับ สงสัยไปแก้วนี่แหละพี่น้อง หนูต้องแหล่หลายครับ ขุดบัสนาสนาย ไปเสไปเต้าหู้หนูต้องแหล่พี่น้อง โอ้ย มาแล้วพี่น้อง เห็นแล้วครับ แล้วพี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 ทัน ทันพี่น้อง ทันครับ ทันอยู่ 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 จับหางบ่ทันครับ ว่างั้น แต่ว่าอยู่ อยู่ ไปพี่น้อง ไปครับ โอ้ย พี่น้อง หนูป้อนแล้วครับ นี่ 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 จับหางได้แล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่ <laughs> อันนี้เพิ่นว่าหนูท้องแหล่พี่น้อง หนูท้องแหล่ หนูหางดอกครับ ฮะ สามตัวแล้วพี่น้องเอ้ยครับ มีลูกสองตัว ลูกมันพี่น้อง หางบ่ถืกครับ ขุดเอาละซะเลย หางยังมีตลอดบ่วง ตลอดบ่วง ว่าหนูท้องแหล่ หนูหางดอกพี่น้องเอ้ยครับ <laughs> ดักกะหมานเขาพี่น้อง ขุดกะหมานเขาครับ ขุดจะว่าล้าจะว่าเมีย ไอ้เนี่ยมันบ่ไปเลิกครับ มันไปลอยๆ ถ้าไปเลิกๆ เนี่ยได้เอาบักจกพี่น้อง เรียบร้อยครับ ไปก็ห้องมันที่หากินน้ำกินหนองครับ ครับพี่น้อง ขุดบ่ได้ หางบ่ได้ ขุดเอาซะเลยครับ นี่ฮอดลูก มาที่เนี่ย ลูกสองตัวพี่น้อง พอปากแดงแล้วครับ ให้เป็นหนูพุกนี่ เอาไปเลี้ยง อันนี้มันเป็นหนูหางดอกพี่น้อง แม่ว่าไงครับ ตัวซ้ำหนูต้องขาวล่ะ แต่ว่าแซ่บครับ แซ่บคนแนวพี่น้อง ลูกก็พ่อกำลังสิมื่นตาครับ นี่แม่เพิ่นครับ แต่ก่อนแต่หลัง ต่อผู้แก่ก็พาไปหาขุดจังซี่ล่ะพี่น้อง ขุดนำโพน แข็งหลายก็จนว่าเดี๋ยวคอยเสียมเซาะ เซาะ สมัยตะกี้มีแต่เสียมตีพี่น้อง หนาครับ เสียมสมัยตะกี้ครับ ด้ามไม้ดู่อย่างดี ขุดโพนนี่ขุดจนเป็นเครื่องมือก็มีครับ จังได้ตัวหนึ่งครับ หนูพุก ซุมื้อนี้ก็ได้หากินง่าย ไปตรงใดก็มีแน่ตัวทงครับ ว่าแต่ขยันหาได้กินเนาะพี่น้อง เอา ขอบคุณคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้องเนาะ ก็ที่หาห่างคือเก่าแล้วครับ ห่างแน่ ขุดแน่ครับ พ่อขวยใหญ่ ขุดให้พี่น้องเบิ่งแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอา มีลาพี่น้อง พี่น้อง มื้อปอดไหม รับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ